สำหรับช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูงานมหกรรมประกวดพระเครื่องจังหวัดราชบุรีประจำปี 2567 ต้องบอกว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจมาร่วมงานมากเป็นหมื่นคน ส่วนใหญ่เป็นผู้สะสมพระเครื่องกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับงานนี้ได้มากเลยทีเดียวค่ะ
งานมหกรรมประกวดพระเครื่องจังหวัดราชบุรีประจำปี 2567 จัดขึ้นโดยชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ภาคตะวันตก โดยคุณอาทิตย์นวลมีศรีหรือโอ๊ตบางแพ ร่วมกับชมรมพระเครื่องสันขวาน เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์พระเครื่อง อันเป็นมรดกภูมิปัญญาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนคนไทย
งานประกวดครั้งนี้นะเรามีการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนนะ10 โรงเรียนนะใน 10 อำเภอของจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งมอบทุนไปเมื่อวานโรงเรียนละ 10,000 บาท 10 ทุนก็นะเป็นมูลค่ารวม 100,000 บาทนะก็จะมีทางวัดถ้ำเขาชะอางที่กำลังสร้างนะองค์พระใหญ่นะครับซึ่งสืบทอดพระพุทธศาสนาบนเขานะถ้ำเขาชะอางก็ติดต่อให้มารับนะเราก็ได้นะมอบทุนทรัพย์ในการทำบุญร่วมสร้างทางขึ้นเขาอีกมูลค่ากว่า 50,000 บาทในวันนี้ครับผม
งานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์พระเครื่อง พระบูชาและวัตถุมงคล อันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนคนไทย งานครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้นิยมสะสมพระเครื่อง พระบูชามาร่วมงานมากมาย ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวฝั่งภาคตะวันตกของไทยได้เป็นอย่างดี